ก็โอเคครับผมวันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ จี พี เอส เหมือนเดิมวันนี้เราก็จะมา อันนี้ผมกากไปปกติต่อนะโอเคเหมือนว่าเขาจะอัปเดตอีเวนต์ใหม่มาด้วยนะผม เป็นอีเวนต์นี้นะผมเล่น เอ่อเล่น infinite นะ ให้ครบ wave นะผม โอเคก็ เดี๋ยวสำหรับ part นี้เราก็จะมานี่ผมนี่เราก็จะมา ทำอีเวนต์ให้หมดเลยนะทั้งไอ้นี่ แล้วก็อันนี้ แล้วก็เราก็จะไปเล่น story นะผม เดี๋ยวผมก็ว่าจะเล่น story สัก ปลดล็อกสัก เออด่านด่านนี้ผมปลดล็อกไอ้ตู้วายไปเลยโอเคสำหรับ part นี้นะเพราะผม เออ อยากไปไวๆนะผมขี้เกียจแบบลีลาช้าๆนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาสุ่มบูมาก่อนเลยมา บูมามานะผม โอเคไปต้องสุ่มแล้วปะ บับบับบับบูมา มา ไม่มาอะไรก้อน ต้องมาแล้วปะ โอกาสตั้งแปดเปอร์เซ็นต์โล มาแล้วผม มาสองตัวนะครับโอเคก็ถือว่า พอดีนะผมเพชรเกือบหมดตูดนะครับ เป็นอะไรที่ Amazing มาก ที่เราก็ได้มูบูมาแล้วนะผม นี่ โอเคเราไปทำบูมาก่อนเลยดีกว่าทำบูมาก่อน แล้วก็เปิดแคปซูลก่อนนะผม ข้ามเลยเปิบสัตว์ป่า เปิบ เปิด อีกานะผม โอเคเราไป เล่น story ของเราเลยดีกว่ามา ดูว่าอยู่ด่านไหนแล้วเอ่ย เดี๋ยวเอา อันนี้ออกนะแล้วก็เอาบูมามาดูดเวลนะผม โอเค นี่ถึงด่านไหน ด่านไหนไม่สำคัญนะผมเพราะเราจะเล่นให้ปลดล็อก banner ไวนะผม ก็จะ อันนี้ด่านดีโอปุ๊บไททันปั๊บ อ๋อนี่ครับผมราชอาณาจักรมดนะก็ ปลดล็อกแล้วนะโอเคก็สามด่านนะผมเดี๋ยวเราก็เล่นไปจนปลดล็อก banner ไวนะเดี๋ยวเราขอไปทำบูมาก่อนนะผมโอเค ขอเวลาไปทำบูมาก่อนนะผม ก็โอเคผมวันนี้ผมก็เล่นอันนี้นะ อีโวบูมาให้แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาอีโวเลย บูมานะครับ ไปเลยผมบูมาห้าดาว อือหือมาไวจริงๆผมบูมาห้าดาว มาไวหรือเปล่านะ part ที่สี่แล้ว สภาพ ที่ผมเดี๋ยวเราก็ไปเล่น story กันให้ถึงให้ปลดล็อก banner ไวเลยนะ โอเค เดี๋ยวก็ดูว่าผมว่าแต่ละด่านผมวางตัวยังไงนะ โอเคไปเลย ด่านดีโอบันโด โอเคแล้วผมตอนนี้ก็เข้า map เป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวตัวแรกที่ผมจะวางก็น่าจะเป็น เซเบอร์นะผม เซเบอร์ต้นเกมดีมากเลยนะผม โอเคเรายากไปเลยนะจะได้ขึ้นไวๆนะผม วางประมาณตรงนี้นะครับวงกว้างดี โอเคเดี๋ยวเราก็รอไปเรื่อยนะผม ที่ผมนี่ก็คือสำหรับผมที่จะเล่นในด่านนี้นะก็จะเล่นเป็นแบบวางอูรูสองตัวนะผม แต่จะวางกี่ตัวได้ผมแล้วแต่นะถ้าเกิดว่าตังพอแต่ตอนนี้ผมตังพอ วางได้ประมาณสามตัวตันนะผม โอเค ครับด่านนี้ก็เล่นไปประมาณแบบนี้ผมวาง อูรูแล้วก็ ชิวยืนชิวนะผม ให้อูรูตีไป ให้อูรูตีไปนะผม โอเคเราก็เล่นอย่างนี้ไปนะผมจน ครบด่านดีโอนะ
ก็โอเคผมนี่แล้วก็ถึงด่านไททันแล้วนะครับผม อย่างแรกเลยที่เราต้องวางก็คือเซเบอร์นะครับเหมือนเดิมเลยนะผม วางเซเบอร์เหมือนเดิมนะ โอเค ผมพอวางเซเบอร์เซเบอร์เสร็จปุ๊บก็แล้วก็วางตัว buff ตังนะวางเป็นบูมา เอาพอวางบูมาเสร็จปุ๊บก็ buff ตังไว้แล้วก็วางอูรูนะครับผมแล้วก็ยืนชิวนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็น ที่ผมใช้เล่นด่านนี้นะผมเป็นเซตที่ผมใช้เล่นด่านนี้นะก็จะเป็นวางอูรูประมาณนี้นะผมผมอัพแค่ถึงขั้นสองพอนะครับเพราะว่า ได้ตีไวๆนะผม แถมเลือดมันก็ไม่ค่อยเยอะมากด้วยนะครับก็ไหวชิวอยู่นะผมเกมมันก็ต้องวางเพิ่มนะ เดี๋ยวอัพสักตัวหนึ่งตันก็ได้นะผมเอาไว้ตีบอส ที่เหลือก็อัพเป็นแบบตีสามวีนะผมก็ชิวๆไว้นะผมไหวชิว โอเคก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบด่านไททันนะโอเค ก็โอเคครับผมเราก็มาถึงด่านนี้นะที่จะปลดล็อก banner ไวนะครับผม โอเคอย่างรวดเร็วนะผมมาถึงอย่างรวดเร็ว โอเคขั้นแรกเราก็วางเหมือนเดิมนะผมน้องเซเบอร์นะครับ นี่ผมแนะนำให้วางแบบนี้นะครับผมกันตัววิ่งนะ นี่อาณาเขตจะได้กว้างๆนะผม แล้วยากไปเลยจะได้เวลเยอะๆนะครับ นับเล่นแป๊บเดียวจะเวลร้อยแล้วเวลแปดสิบสี่ ขึ้นเวลไวมากนะผม สำหรับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ อี พี คูณสอง คุ้มมาก โอเค แล้วก็ วางเซเบอร์ แล้วก็วางบูมาอัพบูมาวางอูริวว่าประมาณนี้นะผม ไม่ได้ยากนะครับ โอเค สำหรับด่านนี้นะ ก็โอเคครับผมสำหรับด่านนี้ผมก็จะวางเป็นประมาณนี้นะ วาง อูรูตรงกลาง map เลยนะผมแล้วก็ ยืนชิวนะเออ ก็โอเคนะผมตอนนี้ผมก็เล่นปลดล็อก banner ไวเสร็จแล้วนะผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าว่าที่เราเล่นไปมันแบบ นะได้รับอีเวนต์เท่าไหร่บ้างนะผมตอนนี้ปลดล็อก banner ไวแล้วนะ แล้วก็มาดูภารกิจกัน นี่ครับผม รับไปเลย พาหนะ สามอันนะผม ปึ๊บ damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเพชรนะผม โอเค ถึงเวลเจ็ดสิบ เจ็ดสอง ไม่ถึงเวลเก้าเอ็ดเลยนะผม เล่นแบบวันเสาร์ วันอาทิตย์ ศุกร์ เสาร์อาทิตย์นะผม อีกพีคูณสอง ได้เวลอย่างเยอะนะครับ คุ้มมาก โอเค แล้วก็มาดูอีเวนต์นะผม นี่อีเวนต์ใหม่นะ ก็รับไปเลยนะผม นี่ครับ อีเวนต์ใหม่ โอเค อีเวนต์ใหม่ ก็นี่ผม อีเวนต์ใหม่ ก็ถือว่าดีอยู่นะผม นะ ได้มาหมดเลย อีเวนต์ใหม่ แล้วก็นี่ครับผม อีเวนต์เก่านะ มา banner ไว ตัวที่ได้อะไร บาร์กี้นะผม บาร์กี้อีกรอบหนึ่ง เอ่อ ตัวจับวิญญาณ อันนี้ เออ ไอตัวที่มันมีออฟนะผม ห้าดาวนะ นี่ banner แซด อันนี้เอา เอาไว้ เออ buff ระยะดีอยู่ ตัวเดียว มาแล้วผม นี่ครับ นี่เราได้มาแล้วผม สัตว์ขี่ นี่ครับ เราได้ไก่ย่างมาแล้วผม ครับ เราได้ไก่ย่างมาแล้วนะ โอเค อีเวนต์ตอนนี้เราก็ขาดอีก เออ หนึ่งพันสิบห้าตัวนะผม จะได้ตัวนี้นะ พ่อของบูมานะผม โอเค เดี๋ยวไปลง Infinity กันดีกว่า เอาตัวอีเวนต์นะครับ โอเค ไปกันเลย
หรือคนนี้เขาจะเล่นกับผมไหมหาใครสักคนเราผมเล่นคนเดียวดีกว่านะเดี๋ยวเขาแบบแย่งคิวนะผมโอเคมีใครมานะโอเคมีคนมาหนึ่งคนนะผมก็ถือว่าดีนะครับโอเคไปเลยผมไม่แน่ใจว่าจะไปได้กี่เวฟนะหวังว่าเซิร์ฟคงจะไม่กังนะผมเพราะเมื่อกี้ผมก็เซิร์ฟกังๆมาประมาณสองรอบแล้วนะครับจะเข้า Infinity ก็ไม่ได้เข้าสักทีสภาพเอาดิแต่แบบเซิร์ฟกังไหม reconnect เปล่าพออัดคลิปปุ๊บไม่เป็นปั๊บสภาพเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้อ้าวเป็นเฉยนะผมโอเคผมอันนี้เป็นรอบที่ห้าพันล้านนะผมโอเค อืม คือแบบ อืมแบบ คือแบบนะ คือเซิร์ฟไม่พร้อมนะผมก็แบบยังจะเปิดนะครับ แบบรีบเปิดจัดไงก็แบบเออคนแบบ ไม่เล่นอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าแบบ เนี่ยครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่เราทำให้คนไม่เล่นก็อย่างนี้แหละ เออถ้าปิดก็แบบนะ แบบอัปเดตแบบอีเวนต์เล็กๆน้อยๆนะผม แต่ว่าทำให้เซิร์ฟแบบกังๆ ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟมันกังอยู่แล้วนะผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคไป เข้ารอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ไม่นับนะผม เฮ้ย หลุดบ่อยนะผมเกินไปนะครับสำหรับ All Star หลุดบ่อยเกินนะครับ คนอาจจะหายนะผมเพราะเป็นอย่างนี้แหละ อัปเดตมาก็แบบนะ อัปเดตส่งๆนะผม ข้างหน้าเศร้านะครับสำหรับ All Star นะ สงสัยไปเล่นอนิเมะแอดเวนเจอร์กันหมดแล้วนะผมผู้พัฒนา พัฒนาส่งๆนะครับ <coughs> มารอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้นับนะครับผม อืม ไม่แปลกใจทำไมคนเล่นน้อยนะผม เพราะว่า นี่นะ พัฒนาก็ อืม ใช่ นะ อืมเบิร์ดคำสีว้าวเลยครับผม เนี่ยผม รอบที่ เท่าไหร่ไม่รู้นะ โอเคไป reconnect ไปอีกรอบหนึ่งแล้วผม อ๋อ my god รอบที่แบบ ห้าพันร้อยล้านรอบนะครับผม ห้าพันร้อย ตั้งถ้าเกิดว่านับรวมกับ story ที่ผมแบบ reconnect reconnect ตลอดนะก็ประมาณ อันนี้น่าจะประมาณรอบที่สิบแปดแล้วนะผม อืม รอบที่สิบแปด ซึ่งมันเสียเวลานะผม ใช่ เสียเวลามากกับการเล่นนะครับ แล้วก็เสียเวลากับ อืม ใช่ เสียเวลากับการเล่นมากเลยนะผม คือแบบนะ โอเคมา รอบที่ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะ ผมจำไม่ผิด โอเคมานะผม เดี๋ยวรีบๆลงเลย ไม่ต้องแบบไปรอนี่แหละ มา รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะ อืม ถ้าเกิดแบบเน็ตมันเป็นอย่างนี้อีกผมก็ไม่รู้พูดไงแล้วนะ คือแบบว่า All Star ก็ควรที่จะอัปเดต แบบดีๆหน่อยนะผม คือแบบปิดเซิร์ฟไปเพื่ออัปเดต แต่แบบนะ ก็ คือมันควรทำได้ดีกว่านี้ครับผม โอเคกว่าจะเล่นได้นะผมก็นานเอาเรื่องนะครับ คือมันเสียเวลานะผม ใช่ คือถ้าเกิดว่าผมลง พี วี นี่ผมไม่อยากจะคิดสภาพนะครับ คือแบบลง พี วี ถ้าเกิดมันหลุดนี่คือ อืม คะแนนน่าจะลดนะ ใช่นะผม อืม เรื่องผมแบบไม่ค่อยปลื้มนะผม ใช่ ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะ อันนี้เราก็เล่นไปเลยนะผม เพราะว่าก่อนจะให้รอให้เซิร์ฟดีๆก่อนนะผมแล้วค่อยไปเล่น พี วี พี นะ ถ้าเกิดเซิร์ฟยังแบบหลุดแบบนี้อีกก็ พี วี พี อาจจะไม่เห็นผมเล่น พี วี พี นะผม เพราะเซิร์ฟมันนะ เซิร์ฟกังนะผม ที่อัปเดตจัดกลัวคนเล่นหาย แต่คนเล่นหายก็เพราะอย่างนี้แหละ โอเค เดี๋ยวรอนะว่าจะไปได้กี่ wave นะสำหรับแบบนี้ น่าจะประมาณ wave ที่ ห้าสิบห้านะผม เพราะว่าไม่มีตัว slow นะวิ่งเร็วมาก โอเคนะผม ห้าสี่นะครับ ก็ได้พอดีนะผมสำหรับตัวอีเวนต์นะ โอเค ได้ตัวอีเวนต์พอดีนะผม จริงๆได้นานแล้วแหละ โอเคนะผม นะ แล้วก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับตัวอีเวนต์นะผม โอเค โอเคผม แล้วก็ได้ประมาณนี้นะ damage ก็ทำไปเยอะอยู่นะผม ส่วนพวกตัว อี พี อย่างนี้ ว่าผมจะมาอัพให้บูมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยอัพนะผมเผื่อตัว damage นะ ผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นไงกันบ้างผมครับ เล่นเอ่อ story แล้วก็เคลียร์อีเวนต์ทั้งหมดนะผม โอเค ก็เคลียร์อีเวนต์หมดเลยนะ ทั้งอีเวนต์ใหม่ด้วยนะผมที่อัปเดตมา ที่ทำให้เซิร์ฟมันหลุดบ่อยนะครับผม ก็ Star Pass นะครับ เวลสามเก้าผม Star Pass ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเล่นเวลร้อยทันหรือเปล่านะ รับไปเลยนะผม โอเค โอเคผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผม ก็บ๊ายบายครับผม